แกะเลยค่ะ
เอาแล้ว
ของ FC ค่ะ
มีของแจกอีกแล้วที่เดียวดิ
ครับผม
เป็ดก้อนนี่มี
FC ส่ง FC ส่งมาให้ในนามชื่ออดิศรแต่ว่าของข้างในเป็นของลุงพลครับ ครับผมของข้างในเป็นของลุงพลให้ลุงพลแกะ อ่ะมีหนึ่งอย่างอ่ะอ๋อถ้างั้นต้องให้ลุงพลแกะว่ามันคืออะไร
จะวันละอะไร เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ในไลน์ค่อยเดี๋ยวค่อยบอก
มีของหนึ่งอย่างที่เป็นของลุงพลในกล่องนี้
เป็ดด้วยเด้อพ่อ
นะ FC
พอดีเลยนะโบกนึงนะ
ดีเลย
โอ้ย
มาในถุงมือน่ะ
มาขอบคุณค่ะพี่แอน
มีของหนึ่งอย่างเป็นของลุงพลข้างในนะฮะ
โอ้เอาไว้ใส่ลาย
พอดีได้แก้วเป๊ก
เปลี่ยนดิ
แก้วเป๊กมันตกแตกเมื่อไหร่เริ่มพักเลยเป๊กเลย ล่ม
พยาตุ้มือเอา
เอาไว้ที่ครัวกลาง
เอาไว้ครัวก็ได้ลุง
เขาเจ้าได้ยังไงน้ำเจ้า
อ้าวครัวเขาจะเป็นฟางคือกัน
คอยไปเฮ็ดงานแล้วเนาะ
อืม
เจ้าสิโดนเจ้าสิที่เจ้ามาทีหลังนะเบิ่งน่ะเต็มไม้เต็มมือเบิ่งโอ้พะโลพะงาน
ธรรมดาเลย
อ่ะลุง
เจ้าอีให้คอย
มาถึงเวลาดิ
กันแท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 นมีของหนึ่งอย่างเป็นของลุงพลนะอยู่ในกล่องนี้นะ
แต่ละมือมันต้องได้เถียงกันดิ
ที่เล็กวันสปอนนะคะ
อีหยังอาชิต เจ้าคือได้หลายแต่ไม่หวยนะ
อันแกะได้แล้วก็ครัวแตกได้ทีนี้
มาดูว่าเขาส่งอะไรมาให้ลุงพลนะฮะเราก็ไม่รู้นะฮะ
ดังแท้เขานะ
ครับ มันจะมีของลุงพลหนึ่งชิ้นครับ ที่เหลือก็เป็นของพวกผม
ขนมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูมันขนมนะ
มีป้ายมีบอกมีครับ น่าจะเขียนชื่อไว้อยู่มั้งนี่ไงมีชื่ออยู่
อนุวัฒน์
อนุวัฒน์ยาฮันนี่รับแทน
ให้ยายฮันนี่รับแทนเด้อของพี่อนุวัฒน์พี่เล็กส่งมา
อ่ะรับไปเลยรับมาเลยรับมาเลยรับมาก่อน
ส่วนกลาง
กลาง
ส่วนกลางเอายาย
กินกาแฟตอนเช้า
อืม
ไอ้ป้าที่บ้าน
ป้าที่บ้านรับไปแทน
ลังหนูยังไม่ได้เต็มเลยได้ลุงทำไมไม่
ส่วนกลาง
มีลูกกี้
อืม
ลูกกี้แล้ว
เทียนถวายกล่องปู่ปริจิตร
ครับผม ก็ทูบเทียนนะฮะถวายองค์ปู่ปาริจิตไว้ส่วนกลางอ่ะหมดแล้ว
อ้าวพี่ของลุงพลด้วยค่ะแวบๆค่ะซองขาวๆอะค่ะ
ของกองเหรอ
พูดพร้อมกันแล้วแกะเลยค่ะ
แกะเลยครับ
แกะเลย
น่าจะเป็นจดหมาย
สันวันเกิด
จดหมายน้อย
ลอตเตอรี่เปล่า
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มีด้วย
ไปก็ว่าอยู่
ลอตเตอรี่เห็นบาร์โค้ดแล้ว
ลุงลุงลุงตัวไหนตัวไหนซองตัวไหนซองตัวไหนซอง
สาธุ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
สาธุ
แล้วก็เปิดวันที่
วันที่ 16
เบิ้งเลขให้เอฟ
เออ
ไม่อ่านตามข้อความพอลุง
อ่ะอ่านแต่ข้อความก็พอลุง
สนามบินน้ำเขารู้เขาจะ
อืม
เขาดูพวกเราอยู่
ใช่ใช่เออ
มันก็จะหมุนไปทางอื่นไง
โอ้ อ่ะโอเค ขอบคุณคลิปนี้นะครับ แกะกล่องแล้วนะครับ
หมดเลยเราอะ